เอาแล้ว ไปแล้ว ปลาอะไรครับ ปลาอะไร ปลาหยัง โอ้ ไซส์กำลังงามครับผม ปลานิลน้อยครับ ปลานิลน้อย ไซส์นิ้วครึ่งครับผม <laughs> นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง มาลุ้นกันอีกครับผม ลุ้นกันอีกพี่น้อง ไว้ได้บ่ ปอมกำลังมึบมับมึบมับลงครับ ลุ้นครับลุ้น บริเวณขอบบอครับผม บ่อเป็นบ่อธรรมศาสตร์ครับ บ่อธรรมศาสตร์ มาลุ้นกันว่าสิได้อีกบ่ครับปลานี่ ปอมยึกยักยึกยักยึกยักครับผม อาจจะมองบ่ค่อยเห็นปานใดครับ เพราะว่าปอมมันทุ่นน้อยครับ มันเป็นทุ่นซิงหลิวครับผม เอา ลงไปแล้ว ยึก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  อ้าวครับ ทุ่นหายไปแล้วครับผม ไปแล้ว นู่น เข้าป่าไปแล้วพี่น้อง โอ้ย เหยื่อบดครับผม เสียบเหยื่อไหมครับ เป็นบ่อธรรมศาสตร์ครับผม ยึกยักยึกยัก ขึ้นลงขึ้นลงนี่พี่น้อง ทุ่นไปแล้ว ไปแล้ว เอา เอา ให้มันลงเลิกกันพี่น้อง โดนๆ ก่อน มิดจีรีแล้วบ่ เห็นมีอีกแล้วครับ เหยื่อเบิดละมั้งนี่ อันนั้นจะเป็นปลาหญ้านะครับ ปลามัน พวกปลานิลน้อยครับหลาย ปลาใหญ่มันบ่ใค่เข้ามาครับ มันจะอยู่ในป่ามัน เวียนขอบบ่อพี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์ดี เย็น เย็นดีครับ เย็นดี บรรยากาศดี นั่นก็เป็นโขดหินครับ โอ้ เอาไปครับ เอาละครับ โอ้ ปลาหยังพี่น้อง โอ้ โอ้ย ปลานิลครับ ตัวนี้ไซส์งามอยู่ครับนี่ ไซส์งามอยู่พี่น้อง ไซส์งามอยู่ โอ้ ไซส์งามอยู่ครับ ไซส์ 2 นิ้วครับ รุ่นนี้ 2 นิ้ว